โอ้โห ต้องบอกแล้วครับว่าดราม่ารายวันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการแข่งขันซีเกมในบ้านเราปีนี้นะครับและที่สำคัญเนี่ยวงการมวยสั่นสะเทือนแล้วครับเพราะว่านักกีฬาเนี่ยออกมาแฉยับนะครับถึงเหตุผลสุดช็อกว่ายอมให้เขาชนะเราได้อย่างไรทุเรศนะครับแล้วต้องบอกเลยถึงขนาดที่ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกอย่างมนัสบุญจำนงเนี่ยออกมาโพสต์เช่นเดียวกันนะครับว่ารับไม่ได้แม่งโคตรทุเรศมากเลยซีเกมแข่งในบ้านแต่มาโกงนักกีฬาไทยสำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับคือตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในสนามแหละครับมงกุฎเพชรเพชรพราวฟ้าเนี่ยดีกรีแชมป์มวยหญิงเวทีราชดำเนินโอ้โหเนี่ยที่เห็นเนี่ยออกอาวุธแบบออกหนักออกตึงออกเยอะออกแยะนะครับสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเราในมุมน้ำเงินต้องบอกเลยนะครับว่าค้านสายตามากๆแล้วยังมีเรื่องก่อนหน้านี้อีกของเพชรสุพรรณเนี่ยนะครับแต่ต้องดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหลายต่อหลายครั้งที่เราออกอาวุธไปแล้วมันค้านสายตานะครับนี่ฮะกรรมการก็เตือนอีกนะครับมันเป็นไปได้อย่างไรนะฮะทั้งหมัดทั้งเตะทั้งเข่าทั้งศอกมาครบเนี่ยฮะ แล้วเดี๋ยวดูครับว่าสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอ้โหเนี่ยครับ เรียบร้อยครับ กรรมการกลับกลายเป็นว่าสามยกสุดท้ายแพ้อิสไลเอริกาโบโมกาวนักชกจากศึกวันชาวฟิลิปปินส์แบบค้านสายตาเขาบอกว่างงทั้งสนามเลยนะจนโค้ชเนี่ยต้องมาปลอบนะครับว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับคือเจ้าตัวก็แบบ ร้องไห้เลยอะร้องไห้ตั้งแต่บนเวทีแล้วเอาจริงๆเหอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับคือตอนแรกเนี่ยก็ต้องบอกนะว่าพี่มนัสบุญจำนงเนี่ยนะครับอดีตนักชกมวยสากลสมัครเล่นดีกรีเหรียญทองเนี่ยนะครับต้องบอกเลยนะว่าโพสต์ เฟซบุ๊ก ถึงกรณีนี้เรียบร้อยแม่งโคตรทุเรศมากเลยซีเกมแข่งในบ้านแต่มาโกงนักกีฬาไทยไม่สงสารนักกีฬาเลยเหรอเขาเก็บตัวมาเพื่อประเทศไทยแต่มาโกงแบบนี้ทุเรศมากนะสงสารแต่นักกีฬานี่แหละเชื่อแล้วว่ามีการล็อกผลของจริงโอ้โหพอมีการบอกว่าล็อกผลของจริงเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยเรื่องราวเรื่องนี้มันสั่นสะเทือนวงการแล้วนะสั่นสะเทือนวงการยังไงครับเพราะว่าหลายเพจเนี่ยก็เอาข่าวนี้ไปลงนะครับก็อย่างทางด้านเพจกำปั้นหุ้มนวมเนี่ยนะครับบอกว่ามงกุฎเพชรพราวฟ้าแพ้คะแนนไปนะครับในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยแบบค้านสายตาทุเรศมากก็ตีข่าวนี้เช่นเดียวกันนะครับและถึงขนาดที่ว่านะครับเสี่ยโบ๊ทเนี่ยณัฐเดชเนี่ยนะครับเจ้าของค่ายเพชรยินดีโพสต์เดือดผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับว่าถึงขนาดที่เสี่ยโบ๊ทโพสต์แบบนี้เนี่ย มันจะขนาดไหนล่ะครับไอสิ่งที่เห็นมันจะค้านสายตาขนาดไหนเขาบอกว่าตั้งแต่ดูมวยมาทั้งชีวิตเนี่ยนี่คือคู่มวยที่อัปยศที่สุดที่เคยได้เห็นมาผมนึกว่าการล็อกเหรียญมันเป็นแค่ข่าวลืออย่าเอามวยไทยมาหากินกันแบบนี้เลยครับโอ้โหโคตรเดือดประเด็นนี้คือต้องบอกว่าเดือดจัดนะครับถึงกับขนาดที่ว่านักกีฬาของเราเนี่ยร่ำไห้เลยนะทำไมมาโกงกันถึงที่ประเทศไทยกันขนาดนี้ครับซึ่งแน่นอนนะครับมันไปสอดคล้องกับที่เพชรสุพรรณลูกหนองพันเทาเนี่ยนะครับที่มีกรณีก่อนหน้านี้ออกมาโพสต์เช่นเดียวกันนะครับว่าผมต้องขอโทษทุกๆคนด้วยครับความซวยมันเกิดกับผมเองอุตส่าห์ตั้งใจซ้อมเพื่อซีเกมครั้งสุดท้ายสุดท้ายผมเหนื่อยฟรีก่อนอื่นผมขอระบายหน่อยครับก่อนชกมีโค้ชคนหนึ่งมาบอกกับผมว่ารุ่นน้ำหนักห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมซึ่งตรงกับรุ่นที่เขาชกพอดีเขาจะล็อกผลให้ประเทศมาเลเซียได้เหรียญทองก็อย่างที่เห็นแหละครับนี่คือเขาก็ว่าอย่างนี้ได้รู้ธาตุแท้ของมวยไทยสมัครเล่นสังคมประเทศไทยยอมให้เขาโกงแม้กระทั่งศักดิ์ศรีของตัวเองคือมันเป็นประเด็นเดือดแหละครับว่ามีการล็อกผลนะครับมวยการแข่งขันเนี่ยปกติเขาก็บอกนะเพชรสุพรรณบอกว่าเขาไม่ค่อยจะพูดแต่วันนี้ต้องขอระบายขอพูดตรงๆได้ยินมากับตัวเองโอกาสผมมันเหลือน้อยมากแล้วคือนักกีฬามันยอมไม่ได้หรอกครับนะฮะว่าในการที่จะเฮ้ยเนี่ยมาโกงกันต่อหน้ามาโกงกันซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยนะครับหรือว่ามาบังคับให้เขาแพ้เนี่ยเป็นสิ่งที่นักกีฬาเขาไม่ทำกันนะฮะแล้วมันก็ผิดด้วยนะครับจะมาสมรู้ร่วมคิดให้ยอมมวยล้มมวยแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันรับไม่ได้ล่ะครับคือนักกีฬาเองก็คาดหวังไว้เยอะในการแข่งขันเพื่อประเทศชาติสุดท้ายมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแล้ววันนี้ต้องบอกมามีเหตุการณ์นี้อีกโอ้โหโคตรจะดราม่าล่ะครับสำหรับซีเกมครั้งนี้มีทุกเรื่องมีทุกราวจริงๆอะนะถึงขั้นขนาดที่บอกนะครับว่าให้โค้ชเขามาคุยเลยว่าเขาจะจ้างนะครับจ้างเนี่ยคู่ชกนะครับในรุ่นห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมเนี่ยแล้วก็คุยกันตรงๆแบบนี้นักชกเราก็รับไม่ได้สิครับมาชกในบ้านแล้วจะมาให้เราแพ้ได้ยังไงเราทำเต็มที่แต่สุดท้ายก็สู้อะไรไม่ได้โดนตัดสินคะแนนแบบค้านสายตาเช่นเดียวกันคาดหวังว่าซ้อมมาดีแล้วก็ทำได้ดีแต่สุดท้ายแล้วก็แพ้อะไรที่มันเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับมาดูกันที่อีกคู่หนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหแม่งโคตรค้านสายตาทุกคนครับสิบเอกธงชัยหัวหน้าครับแพ้คะแนนมาเลเซียชนิดที่ว่ามันเป็นไปได้ยังไงครับเรามุมน้ำเงินเนี่ยทั้งเตะทั้งต่อยทั้งฟาดแข้งสาดแข้งเข่าคือเราใส่หมดนะครับคือต้องบอกว่ายกหนึ่งยกสองนี่โคตรค้านสายตายกสามอย่างเงี้ยฮะแต่ยกสองเราชนะนะแต่คือว่าโอ้โหทุกอย่างที่เราใส่ไปเนี่ยมันเหลือจะเชื่อครับฝั่งมาเลเนี่ยจะตายอยู่แล้วกรรมการยังไม่นับเลยโอ้โหไม่รู้ครับว่าการแข่งขันมวยไทย เออสมัครเล่นแบบนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้โหการตัดสินนะครับแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคนดูนี่โหทั้งสนามนะคือเอาจริงมันค้านสายตาชนิดที่ว่าเอาจริงมันมันไม่อยู่ไม่ใช่อยู่ๆว่าเฮ้ยเราจะมาโมเมว่าเขาตัดสินโกงไม่เป็นธรรมคือตั้งแต่นักมวยออกมาบอกแล้วนะว่าเฮ้ยอันนี้คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วพอมาเห็นกับตาตัวเองเนี่ยหลายคู่เนี่ยนะครับโอ้โหแทบจะบอกว่าบ้าบอสุดๆนะครับนักมวยเรารับไม่ได้แล้วพี่เลี้ยงเราเนี่ยนะฮะพี่เลี้ยงเนี่ยส่ายหน้าเลยแล้วก็ยกนิ้วนะฮะยกนิ้วโป้งนะเออคือแบบเหมือนว่ามันเกิดขึ้นได้ไงมันไม่ใช่แล้วคือเราก็แบบมันงงกันทั้งสนามจริงๆครับไอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับแล้วเนี่ยเรารอรอแล้วอ่ะเรารอแล้วอ่ะเรารอเฮแล้วแต่สุดท้าย กรรมการครับยกให้กับ มาเลเซีย เป็นผู้ชนะแล้วเดี๋ยวดูเราเรารอเฮรอเฮเนี่ยมันมันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เราล้มเลยคือแบบทุเรศโอ้โหคือแบบแม่งชัดคือต้องบอกว่าบอกแม่งชัดนะครับโอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับการต่อยในครั้งนี้เนี่ยวันนี้นี่มันเกิดหลายเรื่องหลายราวบอกได้เลยครับว่าเดี๋ยวรอจัดหนักรอจัดเต็มไฮไลท์นะครับทีมงานของเราเนี่ยเกาะติดขอบสนามมวยเวทีมวยอยู่นะครับ เออเห็นแล้วหนักใจนะครับอ่ะแต่อีกคู่หนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเราก็มีที่เราชนะนะแต่เป็นแบบเหมือนไทยกับเวียดนามอะไรประมาณนี้นะคือแต่ถ้าไทยมาเลแม่งมีประเด็นตลอดนะครับคือไทยเวียดนามนะครับไทยเวียดนามเวียดนามไม่ค่อยสู้แล้วนะครับเป็นสิบเอกสุพนัทเนี่ยนะครับในรุ่นสี่สิบแปดกิโลกรัมเนี่ยนะฮะเอาชนะเวียดนามไปได้คือเวียดนามหย่องแล้วอันนี้คู่นี้นะครับคือไม่กล้าสู้ไม่กล้าออกอาวุธไม่กล้าออกหมัดแล้วนะครับสุดท้ายก็เป็นนักมวยไทยที่สามารถที่จะเอาชนะไปได้นะครับก็เป็นไฮไลท์ในการแข่งขันแล้วกันนะคือต้องบอกครับว่าผมนี่งงจริงๆนะว่ากล้ามาโกงกันถึงในประเทศไทยหรือมันเป็นกระบวนการยังไงหรือยังไงเนี่ยขนาดเสี่ยโบ๊ทขนาดทางด้านของนักชกโอลิมปิกอย่างเงี้ยครับมนัสบุญจำนงยังออกมาพูดนะครับว่ามันเป็นแมตช์ที่อัปยศมันเป็นการโกงที่มาโกงในบ้านเรามันไม่ควรจะเกิดขึ้นนั่นเองอะยังไงเดี๋ยวคอยอัปเดตต่อครับฝากติดตามกันได้นะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ